หนทางหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้ก็คือการขอเปลี่ยนสถานะจากสถานะที่เป็นสถานะวีซ่าทำงานไปเป็นสถานะอื่น สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลกระทบของโควิดที่มีต่อผู้ถือวีซ่าทำงาน ผู้ถือวีซ่าทำงานหลายๆคนนะคะ ที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามีทั้งวีซ่าทำงานประเภท E1 E2 E3 รวมทั้ง H1B H1B1 L1 O1 และ TN Visa ผู้ถือวีซ่าทำงานเหล่านี้อาจจะถูกผลกระทบเลิกจ้างงานหรือ lay off ออก หรือบางคนอาจจะเลิกจ้างชั่วคราว หรือที่เรารู้จักกันว่า furlough เมื่อถูกเลิกจ้างก็จะได้รับผลกระทบทางสถานะ Immigration ด้วย เมื่อเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นกับคุณ คุณควรจะทำอย่างไรและจัดการอย่างไรต่อไป เนื่องจากว่าวีซ่าทำงานของคุณนั้นเป็นวีซ่าที่อนุญาตให้คุณสามารถอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ เพราะมีนายจ้างซึ่งสปอนเซอร์คุณ พูดง่ายๆก็คือวีซ่าทำงานของคุณนั้นผูกติดคุณอยู่กับนายจ้าง ให้คุณสามารถทำงานอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ ดังนั้นเมื่อการเลิกจ้างงานเกิดขึ้นทำให้ความสามารถในการทำงานของคุณจบลงไปด้วย หมายความว่าสถานะวีซ่าทำงานของคุณถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติโดยผลทางกฎหมาย เวลาที่เราพูดถึงการ lay off นะคะ เราจะหมายถึงการเลิกจ้างงานเพียงแค่ชั่วคราว หรือที่เรารู้จักกันว่า furlough ด้วย ถ้าหากว่ามีการเลิกจ้างงานกันเกิดขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องระวังและก็คิดถึงทันทีก็คือเรื่องของกฎ 60 วัน หรือที่รู้จักกันว่า grace period 60 วัน กฎหมายอนุญาตให้คุณอยู่ได้ หลังจากที่มีการเลิกจ้าง ไม่ว่าการหยุดจ้างงานนั้นจะเป็นเหตุจากการเลิกจ้าง หรือคุณออกจากงานหรือไล่ออกอย่างไรก็ตาม 60 วันเริ่มต้นนับตั้งแต่วันที่มีการหยุดจ้างงานเกิดขึ้น grace period นี้เป็นช่วงที่โดยปกติแล้ว ผู้ที่ถือวีซ่าทำงานจะทำการเก็บข้าวเก็บของ จัดการปิดบัญชี จัดการเลิกเช่าอพาร์ตเมนต์ จัดการปิดเอกสารต่างๆ หรือธุรกรรมต่างๆ ที่คุณมีอยู่ในประเทศนี้ เพื่อให้คุณสามารถเดินทางกลับประเทศของตัวเองได้อย่างสบายใจ แต่ในกรณีของโควิด-19 60 วัน grace period นี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือ 60 วัน grace period นี้อาจจะไม่ได้เป็น 60 วันจริงๆก็ได้ ถ้าหากว่าวันที่คุณได้รับอนุมัติวีซ่าทำงานนั้น เป็นระยะเวลาที่เหลือแล้วสั้นน้อยกว่า 60 วัน คุณก็จะมีระยะเวลาเหลืออยู่ในประเทศนี้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในใบอนุมัติ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณถูกเลิกจ้างงานในวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา คุณจะมีระยะเวลาอีก 60 วัน จนกว่าคุณจะออกนอกประเทศนี้ ถ้าหากว่าวีซ่าที่คุณได้รับอนุมัติมีระยะเวลายาวนานกว่า 60 วันนับจากวันที่ 30 มีนาคม แต่ถ้าหากว่าระยะเวลาที่คุณได้รับอนุมัติวีซ่าทำงานนั้น เป็นระยะเวลาที่หมดอายุลงในวันที่ 30 เมษายน ระยะเวลาที่คุณเหลืออยู่ในประเทศนี้ก็จะไม่ใช่ 60 วัน แต่จะเป็นเพียงแค่ 30 วัน ตามระยะเวลาที่คุณได้รับอนุมัติในใบ approval notice ที่คุณได้รับนั้นนั่นเองนะคะ ถ้ายังไม่อยากที่จะเดินทางกลับประเทศ หรือเดินทางกลับไม่ได้เนื่องจากโควิดก็ตาม หนทางหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้ก็คือการขอเปลี่ยนสถานะจากสถานะที่เป็นสถานะวีซ่าทำงานไปเป็นสถานะอื่นนะคะ การขอเปลี่ยนสถานะไม่ใช่การขอเปลี่ยนวีซ่านะคะ การขอเปลี่ยนสถานะหรือที่เรียกว่า change of status ไม่ใช่การขอเปลี่ยนวีซ่า เมื่อคุณได้รับการเปลี่ยนสถานะแล้ว คุณยังต้องได้รับวีซ่าอีก ดังนั้นการขอเปลี่ยนสถานะคุณสามารถที่จะเปลี่ยนได้ มีอะไรบ้างที่จะเปลี่ยนได้ ส่วนมากแล้วนะคะ คนจะคิดถึงการเปลี่ยนสถานะไปเป็นนักเรียน กลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่ง รอให้ช่วงวิกฤตนี้ผ่านพ้นไปก่อน แล้วค่อยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง หรือจะเปลี่ยนไปเป็นประเภทวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ B วีซ่าเพื่อจัดการธุรกรรมต่างๆ ที่คุณยังมีเหลืออยู่ในประเทศนี้ ให้สามารถอยู่ต่อในประเทศนี้ได้ และมีความหวังว่าอาจจะมีโอกาสที่จะหางานตัวใหม่ได้ แต่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสถานะได้ หรือไม่สามารถที่จะหางานชิ้นใหม่ได้ ก็ควรที่จะต้องออกนอกประเทศนี้ เพื่อไม่ให้มีระยะเวลาการอยู่ในประเทศนี้ต่อไปอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หากว่านายจ้างมีความประสงค์ที่จะจ้างคุณต่อจริงๆแล้ว นายจ้างสามารถที่จะจ้างคุณมาจากประเทศไทยได้ ไม่มีเคสไหนในโลกที่เหมือนกันทั้งสองเคสเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่มีเคสของคุณก็มีความพิเศษในตัวของมันเอง เหมือนกับชีวิตของคุณที่คงจะไม่เหมือนกับชีวิตของใครหลายๆคน ดังนั้นมีคำถามใดๆที่อยากจะได้รับคำแนะนำคำปรึกษาเป็นกรณีพิเศษในกรณีของคุณเอง คุณควรจะปรึกษากับทนายความทางด้าน Immigration หากคุณต้องการปรึกษาสำนักงานทนายแทมมี่สุมณฑาต้องการปรึกษากับทนายแทมมี่นะคะ คุณสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ติดต่อด้านล่างนี้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ช่องทนายแทมมี่เพื่อรับข่าวสารและคลิปใหม่ๆที่เราจะทำมาให้เรื่อยๆ กดไลค์กดแชร์และส่งต่อไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ